การนำเสนอผลงานนวัตกรรม รูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้โดยการใช้แบบจำลองเป็นฐาน ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสารพันธุกรรมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้จัดทำ นางสาวเบญจวรรณ สุนทรบุตร โรงเรียนโพธิสารศึกษา สังกัด สำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชนกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องจากในวิชาวิทยาศาสตร์จะประกอบไปด้วยสาขาวิชาย่อยหลายวิชา ซึ่งวิชาชีววิทยาเป็นส่วนสำคัญของความรู้พื้นฐานในการเรียนวิทยาศาสตร์ โดยวิชานี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการศึกษาชีววิทยา เนื่องจากธรรมชาติของเนื้อหาเรื่องสารพันธุกรรม มีลักษณะเป็นนามธรรมซับซ้อนและมีปริมาณมาก ยากต่อการเข้าใจ ดังนั้นการสร้างแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์จะทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาอย่างเป็นรูปธรรม และมีความชัดเจนมากขึ้น เมื่อจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้โดยใช้แบบจำลองเป็นฐาน นวัตกรรม รูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้โดยการใช้แบบจำลองเป็นฐาน ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง สารพันธุกรรมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 เป็นนวัตกรรมที่คิดค้นและพัฒนาขึ้น เพื่อใช้แก้ปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียนในรายวิชาชีววิทยา เรื่องสารพันธุกรรม กระบวนการในการออกแบบและสร้างนวัตกรรม แบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอน คือ ขั้นที่ 1 R1D1 ทบทวนวรรณกรรม หรือเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับวิธีการสอนแบบสืบเสาะ และการใช้แบบจำลองเป็นฐานในวิชาวิทยาศาสตร์ และขั้นที่ 2 R2D2 เป็นการนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเรื่อง สารพันธุกรรมที่ใช้วิธีการสืบเสาะหาความรู้โดยใช้แบบจำลองเป็นฐานในขั้นตอนที่ 1 ไปใช้กับนักเรียน การจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้โดยการใช้แบบจำลองเป็นฐาน มี 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นก่อร่างแบบจำลอง Model Formation ขั้นแรกนี้เป็นการทบทวนความรู้เดิมของผู้เรียน ครูจะใช้ชุดคำถามเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนระลึกถึงความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับ DNA และโครงสร้างของเซลล์ การใช้ชุดคำถามเหล่านี้จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้เดิมกับข้อมูลใหม่ที่ได้รับ 2. ขั้นสร้างและทบทวนแนวคิดที่จำเป็นในการสร้างแบบจำลอง Generating Ideas for Mental Model ในขั้นตอนนี้ ครูจะเชื่อมโยงแนวคิดเดิมที่นักเรียนมีเกี่ยวกับโครโมโซมและ DNA กับข้อมูลที่ได้จากการสังเกต ครูจะตั้งคำถามเชิงลึก เช่น DNA มีโครงสร้างและส่วนประกอบอย่างไร แนวคิดนี้ช่วยกระตุ้นให้นักเรียนคิดวิเคราะห์และสืบเสาะหาข้อมูลเพื่อใช้ในขั้นตอนการสร้างแบบจำลองต่อไป 3. ขั้นสร้างแบบจำลอง Model Construction ในขั้นตอนนี้นักเรียนถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มละ 6-7 คน เพื่อทำงานร่วมกันในการสร้างแบบจำลอง DNA ในระหว่างการทำกิจกรรม ครูจะใช้วิธีการสังเกตการณ์ขณะปฏิบัติงานของนักเรียนเช่นการมีส่วนร่วมในการทำงาน มีความกระตือรือร้น การออกความเห็น การมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นต้น 4. ขั้นนำแบบจำลองไปใช้และประเมิน Model Use and Evaluation หลังจากการสร้างแบบจำลองเสร็จแล้ว ตัวแทนของแต่ละกลุ่มจะออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน โดยครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายผลการวิเคราะห์และลงข้อสรุป หากกลุ่มใดมีผลการวิเคราะห์ที่ขัดแย้งกับข้อสรุปที่ได้ในการอภิปราย จะทำการปรับปรุงแบบจำลองใหม่ 5. ขั้นขยายแบบจำลอง Elaboration ในขั้นตอนนี้ครูมอบหมายให้นักเรียนนำข้อมูลจากการทำกิจกรรมมาสรุปและอภิปรายหน้าชั้นเรียน โดยให้ผู้เรียน2คนที่ถูกสุ่มหรือสมัครใจกล่าวสะท้อนผลการเรียนรู้ของตนเอง เช่น การพูดถึงประสบการณ์วิธีการเรียนรู้ ความพึงพอใจ และข้อเสนอแนะในการปรับปรุง ขั้นที่ 2 R2D2 เป็นการนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเรื่องสารพันธุกรรมที่ใช้วิธีการสืบเสาะหาความรู้โดยใช้แบบจำลองเป็นฐานในขั้นตอนที่ 1 ไปใช้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 สายวิทย์คณิตจำนวน 49 คน ผลการประเมินนักเรียนจำนวน 49 คน พบว่าก่อนเรียนนักเรียนมีคะแนนเฉลี่ย 4.27 คะแนน SD เท่ากับ 1.78 ทำข้อสอบได้คะแนนต่ำสุด 0 คะแนน และสูงสุด 8 คะแนน ส่วนผลการประเมินนักเรียนหลังเรียนพบว่า นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ย 7.82 คะแนน SD เท่ากับ 1.01 ทำข้อสอบได้คะแนนต่ำสุด 6 คะแนน และสูงสุด 10 คะแนน ตามลำดับ ผลการเปรียบเทียบคะแนนก่อนและหลังเรียนด้วยสถิติ T แบบไม่เป็นอิสระจากการ Dependent T-test พบว่านักเรียนมีคะแนนทดสอบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน 3.55 คะแนน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ 0.05 ผลที่นักเรียนได้รับจากการจัดการเรียนรู้เรื่องสารพันธุกรรมที่ใช้วิธีการสืบเสาะหาความรู้ โดยใช้แบบจำลองเป็นฐานคือความเข้าใจในสิ่งที่เรียน ช่วยพัฒนาทักษะในการคิดวิเคราะห์ มีความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นกลุ่ม การสื่อสาร เกิดความใฝ่เรียนรู้ และส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นอีกด้วย ประโยชน์ที่เกิดจากการใช้นวัตกรรมต่อการจัดการเรียนรู้ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสารพันธุกรรม โดยสามารถอธิบายโครงสร้างและองค์ประกอบทางเคมีของ DNA ได้ 2. นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูล อธิบาย และสรุปเกี่ยวกับ DNA แต่ละโมเลกุลมีจำนวนและลำดับนิวคลีโอไทด์แตกต่างกัน และสร้างแบบจำลองโครงสร้าง DNA ได้ 3. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น หลังจากที่ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ เรื่องสารพันธุกรรม ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้ โดยใช้แบบจำลองเป็นฐาน ผลงานนวัตกรรมนี้ มีการเผยแพร่ในสื่อออนไลน์และแพลตฟอร์มต่างๆ คือ Facebook โรงเรียนโพธิสารศึกษา ช่อง YouTube โรงเรียนโพธิสารศึกษา และเว็บไซต์กลุ่มสารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่านวัตกรรมที่ได้เสนอจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดี และเป็นประโยชน์ทั้งต่อองค์กรและสังคม ยกระดับประสิทธิภาพการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ สนับสนุน และให้กำลังใจในการทำงานครั้งนี้จนสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างดี สวัสดีค่ะ